สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาที่เกาะเต่าค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เราก็จะพามารีวิวเกาะเต่ากัน วันนี้นะคะเราก็จะพาไปในทั้งสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตแล้วก็สถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบคน local นะคะ แล้วก็เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของค่าที่พักเรื่องของค่าครองชีพนะคะ ในเกาะรวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคนที่จะมาเที่ยวเกาะเต่านะคะ คือที่นี่นะมันเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกใบนี้เลยล่ะค่ะ สวรรค์ของนักดำน้ำ ซึ่งที่เรามาพักที่เกาะเต่าเนี่ยนะคะ เราก็มาพักที่ทรายแดงรีสอร์ทค่ะทรายแดงรีสอร์ทนี่แบบสวยมากๆเลยนะ หน้าหาดเขาเนี่ยก็คือสามารถลงไปดำน้ำดูปะการังได้เลยอ่ะทุกคน แล้วก็ที่เกาะเต่าที่พักที่นี่นะคะ มันก็จะมีห้องหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องแบบ2คน3คน4คน แต่แบบที่เราพักเนี่ยเป็นแบบ family เลยเราอยู่กัน8คน นี่นะคะทุกคนตรงนี้นะคะก็คือหน้าหาดที่เราสามารถเดินลงไปดำน้ำได้เลย ตรงนี้นะเขาก็จะแบบเห็นปะการังกันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีเรือที่เขาเป็นเรือสอนดำน้ำค่ะ เขาก็จะมีแบบ นักดำน้ำไปเรียนกันนะคะเขาขับออกไปข้างนอกกัน แล้วก็ตรงนี้ก็ มี ลูกฉลามด้วยนะเขาเรียก baby shark
Baby shark, do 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 do, baby shark.
มีทั้ง baby shark แล้วก็มีเต่าทะเล มันดีมากเลยเมื่อวานนี้ดำน้ำอ่ะโอ้ฟิน เดินมาอีกนิดนึงนี่ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นบาร์อยู่ตรงนี้
อยู่นะ
ชิลมากเลยค่ะ
บาร์
แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่เราเจอนะคะ ที่นี่ก็คือเนินมันเยอะค่ะ ทุกอย่างมันก็คือต้องเดินเป็นแบบขั้นบันไดไปนะคะ แล้วคือพ่อแม่เราก็แก่แล้วก็เลยทำให้เขาพอขึ้นบ้านแล้วก็ไม่อยากจะลงไปไหนแล้วอะไรเงี้ย นั่นก็เป็น อุปสรรคเล็กน้อยนะคะสำหรับผู้สูงอายุ แต่ถ้าเกิดเราเป็นสายซิ่งเงี้ยก็มาลุยได้สบายมากเลยค่ะ ขึ้นมาถึงบ้านแล้วค่ะ บ้านเรานะคะก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนค่ะ แล้วก็เป็น 1 ห้องโถงตรงกลางที่เป็นห้องครัว แล้วก็ห้องกินข้าวตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ มีสระว่ายน้ำเล็กๆนะคะ ที่มองเห็นวิวแบบซีวิวเลยค่ะ แต่ปัญหามันก็คือช่วงนี้เมืองไทยมันร้อนค่ะ ทำให้น้ำ <laughs> ในบ่อนี่มันก็ร้อนตาม <sighs> ร้อนมากเลยค่ะ
1 hour later.
เดี๋ยวเราไปดูราคาของในเกาะเต่ากันค่ะ ไป <laughs> นึกว่าประตูไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาดูของใช้ที่เป็นแบบในชีวิตประจำวันกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าซอสเซิร์ชอะไรที่เราทำกับข้าวเนาะ อย่าง ซอสหอยนางรม อันนี้ขวดเล็กนะคะ ขวดละ 45 บาท
เท่าไหร่ล่ะ
ปกติไม่แน่ใจน่าจะประมาณ 30 ป่ะ30 กว่าอะอย่างซีอิ๊วขาวเนี่ยขวดละ 64 ปกติประมาณ 40 หรือเปล่า
ไม่รู้
เราจำ
ให้คนดูช่วยบอกแล้วกัน
ให้คนดูช่วยบอกดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ราคาของในประเทศไทยก็คือแบบว่าถ้าเห็นอันไหนเราก็รู้สึกว่าอยากได้ก็ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นก็ต้องซื้อค่ะ ไม่ได้ดูว่ามันแพงหรือถูกกว่ากันเท่าไหร่ อย่างน้ำปลา นี่ น้ำปลาทิพรสขวดละ 35 บาท กะทิก็มีหลายแบบเลยกล่องใหญ่นี่กล่องละ 80 ค่ะ 1 ลิตร น้ำพวกพงพริกทงพริกไทยเนี่ย 28 บาท แล้วเขาก็มีทุกอย่างเลยนะคะ น้ำตาล แบบว่าของแห้งทุกชนิดเลยอย่างน้ำตาลเนี่ยถุงละ 35 บาท น้ำตาลมิตรผลนะคะ นี่รสดีอ๋อรสดีนี่เห็นได้ชัดนี่รสดี 120 อันนี้รสดีอันเล็ก 20 30เราจำไม่ได้แล้วว่าเราซื้อของที่เซเว่นมาเท่าไหร่ แต่เรารู้สึกว่ามันก็แพงกว่า
ประมาณ
ประมาณหนึ่งอาจจะประมาณสักเดาว่าในใจนะ
เท่าไหร่
30% อะ ไม่ได้ถูกไม่ได้ต่างกันน้อยนะ ต่างกันประมาณหนึ่งเลย ถ้าเกิดซื้อหลาย ๆ อย่างอะน่าจะมีความแตกต่างเยอะเลยค่ะ อย่างคอนทัวร์เนี่ยนะคะ ราคา 1,490 บาท ปกติขวดเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ตอนนี้ 1,490 บาท เรามาดูรีเจนซี่แบบแบนกันดีกว่าค่ะรีเจนซี่แบบแบนนี่ 395 บาทนะคะ แสงโสม 175 หงทอง 150โอเคอุ้ยมันมีเครื่องดื่มหลายชนิดเลยเว้ย น่าสนใจ มาแล้วค่ะ ถึงเบียร์แล้วค่ะ อย่างเบียร์นะคะ กระป๋องเล็กกระป๋องละ 50 กระป๋องใหญ่กระป๋องละ 60 แล้วทำไมเราจะต้องซื้อกระป๋องเล็กกันน่ะ ไม่เข้าใจ คุณผู้ชม กระป๋องเล็ก50กระป๋องใหญ่60นี่อย่างวะ
ไม่ก็มันอุ่นเร็วไง
ไม่เป็นไรหนูกินเบียร์อุ่นได้ เราซื้อของแห้งแล้วเราก็ไปซื้อของสดต่อเราไปดูราคาของสดกันดีกว่า ดูราคาของสดนะคะเขาก็จะอยู่ในตู้เป็นกระป๋องกระป๋องไว้แบบเหมือน ทุกอย่างเก็บอยู่ในตู้เย็นอ่ะก็จะมีราคาสันคอหมูกิโลละ210 บาท เนื้อสันนอกโอ้อันนี้อย่างดีเลย680แล้วก็มีพวกอกไก่ไก่หมูบดอะไรเงี้ยค่ะอกไก่บด125กิโลละนะ3ชั้นกิโลละ230เขาก็มีครบทุกอย่างเลยนะ
หรือว่าราคาแพงไหมนะ
เราว่าแพงกว่าบนบกเพราะว่าเรื่องค่าขนส่งอะไรพวกนี้มันก็มีผล แล้วโอ้โหกว่าจะมาถึงอะเนาะ ว่าพอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะคะว่าราคาของข้างบนมันมีอะไรบ้างแล้วให้รู้ว่ามันมีอะไรขายบ้างมีทุกอย่างจริงๆ แต่นั่นแหละค่ะราคาก็ตามไป แปรผันตามกับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางขนส่งเนาะ เดี๋ยวเราจะไป ลงเรือดำน้ำกันละค่ะนี่เขา
เรือดำน้ำฮะ
เรือดำน้ำ <laughs> เรือที่จะพาเราไปดำน้ำไม่ใช่เรือไปดำน้ำ มาที่นี่ก็จะมีสปาด้วยแล้วก็มีบ้านที่มันติดอยู่ริมหาดเนี่ยค่ะเดินลงมาก็ถึงทะเลเลย แล้วก็มี ทางนู้นเป็นร้านอาหาร ได้อยู่ค่ะ เกาะแรกที่เราจะไปนะคะก็คือเกาะนางยวนค่ะเกาะนางยวนเป็นไงครับให้พี่ตาเล่าให้ฟังหน่อยครับ เล่าหน่อยแล้ว
เดี๋ยวนี่ <laughs> เดี๋ยว มันเป็นเกาะ สามเกาะ เล็กๆเรียงติดกัน แล้วก็มันจะมีหาดมาเชื่อมต่อกันครับ มันจะมีจุดชมวิวขึ้นไปข้างบน มองลงมาเห็นหาดติดกันครับ สวยมาก
การเดินทางมาเกาะเนี่ยนะคะการเดินทางเที่ยวรอบเกาะเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะมันมีทั้งเรือหางยาวเรือสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือที่เขาไปตกปลาเรือใหญ่ๆก็รอบเกาะได้เหมือนกันค่ะแต่วันนี้เราเลือกเดินทางด้วยวิธีนั่งเรือสปีดโบ๊ทค่ะเพราะว่าเรือสปีดโบ๊ทนี่มันก็เร็วเนาะเวลาจะเคลื่อนตัวจากเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่งมันก็ใช้เวลาสั้นกว่า น้ำใสมากเลยค่ะทุกคนดู
ไหน
ความเรือลอยออกมาจากเหมือนเรือมันตั้งอยู่ <laughs> บนกระจกเลยนะ แล้วคือตอนนี้นะคะเราก็นั่งเรือมาถึงที่เกาะนางยวนแล้ว ซึ่งเกาะนางยวนเนี่ยถ้าเกิดใครเคย search ใน Google อะว่าแบบเกาะเต่าเนี่ยมันก็จะเห็นรูปของเกาะนี้แหละ ซึ่งมันเป็นเกาะ3เกาะเนี่ยเชื่อมต่อกันค่ะ คือมันสวยมากเลยอะทุกคน
น้ำใสอะ
น้ำใสมาก ปลาสวยมาก นี่ก็คือมุมที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะ ดู ข้างหลังเรา สุดยอด ถ้าตอนเย็นจะฟินขนาดไหน โห สวยจัง
แต่เดี๋ยวนี้เขาปิด3 โมงเย็นนะ
พี่ตาลครับมีคำถาม ถ้าเราไม่ได้นั่งเรือมาเราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือขับรถมาได้ไหมที่เกาะนี้
นางยวนนะครับ ไม่ได้ต้องนั่งเรือมาอย่างเดียว
นั่งเรือมาอย่างเดียวเลยนะ
ใช่เรืออย่างเดียวเลยครับ
แสดงว่าในนี้ก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้
ไม่มีก็คือของทุกอย่างจะมาทางลมพญาเขาก็จะมี drop ของกินของใช้บ้าง
ฮะฮะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเอามาจากเกาะเต่า ตอนมาที่นี่
รับทราบ แสดงว่าเกาะนางยวนนี่เป็น private สุดๆแล้วนะคะ
ไม่กลับเลย เดี๋ยวเราไป
ไปไหนกันต่อ
หาที่ดำน้ำเล่นน้ำดีกว่า
ได้เลยครับ
ก็
เสร็จแล้ว ใช่ไหม
อันนี้ก็ฟรีแล้ว
เรื่องหนึ่งก็หลายๆคนอ่ะเขาก็จะคิดไว้เขาก็จะดู YouTube นู่นนั่นนี่แล้วพวกฝรั่งเนี่ยมันชอบบอกว่าที่เกาะเต่าเนี่ยมันแบบอันตรายอย่าไปเลย
อืม
ในฐานะที่แกเนี่ยอยู่ที่นี่มา10 ปีละ พื้นที่ละ
ครับ
แกมีความเห็นว่ายังไงบ้าง
ก็มันก็ปกติดีนะจากอยู่ที่นี่มา10 ปีแล้วก็ใช้ชีวิตปกติเที่ยวบ้างปาร์ตี้เมาอะไรก็ไม่ได้มีเหตุอย่างที่ว่า
อืม
อืม
นะครับก็เที่ยวได้ปกตินั่งเที่ยวทั่วไป
อืม
ใช่ถ้าพูดถึงว่าคนเกิดอุบัติเหตุหรือคนตายนี่ใช่ไหม
อืม
ผมมองว่ามันก็มีทุกที่นะ
แล้วถ้าเป็นแบบผู้หญิงหรือแบบคนแก่อะไรเงี้ยมาเที่ยวที่เนี่ยมันเป็นไงแบบปลอดภัยไหม
ผู้หญิงกับคนแก่ก็คือเกาะเต่ามันค่อนข้างจะชันเนาะทางมันจะไม่ค่อยคือเดี๋ยวนี้ทางมันก็สบายกว่าก่อนเยอะแต่มันยังชันอยู่ถ้าคนแก่ก็จะไม่ค่อย
อืม
อุ้ย
สะดวก
อืม
มากเนาะเพราะว่ามันต้องขึ้นลงไง
อืม
ขึ้นหาดจุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะต้องมีบันได
ใช่ทุกที่เลย
ใช่ครับแต่ว่า มันจะมีโซนที่ทรายรีอ่ะ
อ่า
ก็ผู้สูงอายุหรือว่าผู้หญิงก็น่าจะเที่ยวได้สบาย
อืม
อืม
ครับ
แต่จริงๆแล้วพวกเรารู้สึกว่าเกาะเต่าก็เป็นที่ที่น่าอยู่ดีแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเกาะเต่าก็คือการขับรถ
อืม
<laughs> ใช่ไหมพี่กัส
ใช่ ใช่เราพวกเราก็คิดว่าอย่างนั้น
ใช่ขับรถค่อนข้างเร็วใช่ครับ
อืม ใช่แล้วก็แบบเฮียเก่งจังวะ <laughs>
วิดวัดวิดวัด เราก็
แม่งถนนมีนิดเดียวแม่งมากันพร้อมกันแม่งส่งสัญญาณกันยังไงวะทาง
ระวังครับระวัง เออ
ปืดปืดปืด
แบบหักศอกแบบอะไรเงี้ย
เออ ใช่ขับรถ
อืม
เออ
ระมัดระวัง อย่าขับเร็ว
ใช่
ใช่
ก็ดีมากๆเลยนะตอนแรกก็แบบโหยสงสารพ่อแม่เดินทางนู่นนั่นนั่นนี่แต่พออยู่ไปสักพักมันก็
อ่าใช่
เออเข้าที่เข้าทางแล้วมันก็สวยมากๆแบบอยากเจอเต่าก็แค่เดินมาแล้วก็
นี่
โดดลงไปเจอ
อืม ลงน้
นี่เอง
เต่าเลยอยากเจอฉลาม วิ่งออกมาโดดลงไปก็เจอเลยอันนี้เขาเรียกว่า
ตรงนี้เอง
Shark Bay ฮะตรงนั้นอ่ะ
ตรงนี้คือชาร์กเบย์บริเวณ
ำชักไอแลนด์
นะ
นี้แล้วก็ตรงนี้ก็อ่าเที่ยวออก
อืม
อ่า
เป็นบริเวณที่เจอฉลามกับเต่าง่ายสุดแล้ว
มี
อืม
ผมว่านะ
มันชิลมาก
ใช่
เออ
ชิลมากแล้วตรงนี้กำลังจะทำอะไรครับ
บาร์ครับ บาร์
อืม
เราจะทำบาร์นะครับเดี๋ยวรอติดตามชมบาร์ของพี่ตาลในอนาคต
โอเค
เออถ้าไม่ได้ตาลแย่เลยคลิปทริปเนี้ย
โกโก้
<laughs> ตายไปแล้ว
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ โอ้น้ำใสมากเลย
2 hours later.
เราเดินจากท่าเรือมาใช่ป่ะเมื่อกี้แล้วก็มาตรงแถวๆนี้นะมันก็ให้ feel เหมือนร้านค้าเยอะๆเหมือนอยู่พัทยาเลยอ่ะมีน้ำป่งน้ำปั่นเซเว่นโซนด้านหน้าท่าเรือพอมาถึงปุ๊บคุณจะเจอกับถนนเส้นนี้ที่มันเหมือนกับถนนขายของรถรับจ้างเช่ามอเตอร์ไซค์อะไรใดๆมีหมดเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาดทรายลีกันค่ะ ไปย่านที่เขาเรียกว่ามันเป็นย่านสุดฮิตในเกาะเต่าเลยนะ เขาบอกมันมีทุกอย่างเลย มีร้านอาหารเจ๋งๆ มีบาร์เจ๋งๆ เราจะไปร้านชื่อไวเทนนิ่งกัน แต่สิ่งที่เราเห็นเยอะสุดๆเลยรู้ปะ <laughs> กัญชาร้านกัญชาเยอะมากเลย ร้านกัญชาเยอะจริงๆ ซาชิมิปลาไทยค่ะ
อ่ะพี่ปล่อยให้กินกันหลังแล้วกันนะ
นี่ ยำส้มโอ เดี๋ยว ฝากร้านกันเหรอ
ร้านไวท์เทนนิ่งนะคะ ร้านไวท์เทนนิ่งนะคะเกาะเต่าร้านที่สวยที่สุด
ขอบคุณค่ะ ฝากสั้นๆง่ายๆ
ดูเขินๆนะดูเขินๆเดี๋ยวไปตามเอก่อนกินข้าวเสร็จก่อน
โอเค โอ้กับข้าวเปียบเลยครับ ว้าว
The next day.
วันนี้เราก็กลับมาที่หาดทรายลีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้มาแล้ว แล้วก็มากินข้าวอยากมาโชว์ nightlife ทุกคนดูแต่ว่าง่วงไม่ไหวเพลียเหนื่อยไปดำน้ำมาก็เลยกลับก่อนค่ะ ส่วนวันนี้ก็อยากมาให้ดูบรรยากาศตอนกลางวันกันบ้างเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งตรงนี้นะคะมันก็เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางศูนย์รวมของพวกเราแบบบาร์พวกร้านอาหาร พวกคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบชาวสายปาร์ตี้เนี่ยจะชอบแถวนี้มากๆ และจุดนี้นะคะก็ยังเป็นจุดที่ชาวฝรั่งเนี่ยในสื่อต่างชาติเนี่ยเขายังบอกอีกด้วยว่าแถวนี้นะเป็นย่านที่อันตรายที่แบบไม่ปลอดภัยดีกว่าไม่เรียกว่าไม่อันตรายนะเรียกว่าเป็นย่านที่ไม่ปลอดภัยที่ฝรั่งเขาพูดกันแต่มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันดีกว่าค่ะ พอเรามาเดินเล่นตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็เป็น feel เหมือนแบบร้านขายของแบบที่ระลึกเงี้ยแบบช้างอะไร อุปกรณ์ของฝากเงี้ยค่ะเสื้อยืดแล้วก็มีคลินิกอันนี้คลินิกอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ โอเซนซี่ อ๋อไม่ใช่คลินิกอ๋อร้านปูน <laughs> คลินิกอันนี้ก็คลินิก
คลินิกบำบัดไงบำบัด
บำบัดจิตใจ
อ่า
ที่นี่เขาก็ค่อนข้างที่จะอิสระเสรี freedom มากเกี่ยวกับเรื่องของแบบ สุดทุกทางอ่ะเนาะใครที่เป็นสายปาร์ตี้แบบ ดึงดึงดึง <laughs> นั่นแหละเขาก็จะมาที่นี่กันนะคะ ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นโรงเรียนสอนดำน้ำค่ะ เขาก็มีหลายแบบ มากมายเลยนะ ว้าว และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เกาะเต่าเนี่ยเป็นสถานที่ที่คนมาจัดคอนเสิร์ตเยอะมากๆคือเราอะสามารถสังเกตได้จากโปสเตอร์งานคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยอย่างเขาเรียกอะไรเนี่ย Jungle Party เมื่อวานนี้นะ เอสโคบา แล้วก็เมื่อกี้ก็มีปาร์ตี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วเดี๋ยววันถัดไปเห็นเขาว่ามีงานใหญ่เลยค่ะ3 วันปาร์ตี้ ถนนตรงนี้มันก็ สวยดีนะคะมันอยู่ต่างประเทศเลย
อยู่ประเทศอะไร
ประเทศไทย <laughs> ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้คุยกับเพื่อนเราเพื่อนเราก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เกาะเต่ายัง ไม่พร้อมอ่ะก็คือพวกแบบโรงพยาบาล พวกเกี่ยวกับการรักษาอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ามันยังไม่เครื่องมือการแพทย์อะไรมันยังไม่ครบครันทำให้ถ้าเกิดแบบเกิดเคสใหญ่ๆเคสหนักๆเงี้ยก็จะส่งไปโรงพยาบาลใหญ่ไม่ทัน เพราะกว่าจะนั่งเรือออกไปนะ คนในเกาะเขาถึงแข็งแรงกันนะ เซเว่นในเกาะเต่านี่ก็มีทุกอย่างเหมือนอยู่บนฝั่งเลยนะ ก็คือเหมือนอยู่เซเว่นหน้าปากซอยเลยอะแต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยมันก็ จะแพงกว่า น้ำแบบน้ำสิงขวดละ15 บาท คือบนฝั่งอะมันก็จะขาย10 บาทใช่ปะอันนี้ก็15 บาทแล้วน้ำมันก็เป็นเหมือนแบบสิ่งสำคัญอะเนาะ ขายได้ แล้วก็นี่ก็มีเบียร์มีเหล้ามีอะไร โอ้ราคาโอเคนะเนี่ยอ๋อแต่ขวดกระป๋องละ70
แพงเลย130
อันนั้นกระป๋องละ4มั้ง และที่สำคัญคือมาม่าค่ะมาม่าก็จะมีทุกอย่างเลยนะราคาอยู่ที่20เนี่ยมีมาม่ามียำยำมีทุกแบรนด์เลยยำมาม่าอยู่22อันนี้กระป๋องละ20อันคัพนูโดลนี่ก็กระป๋องละ22ราคาก็ต่างจากเกาะต่างจากบนบกนิดหน่อยบางตัวนะเรารู้สึกว่าสินค้าบางตัวมันก็แพงกว่าเยอะบางตัวก็แพงกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็คงถัวเฉลี่ยกันไปและในนี้นะมันก็มีผลไม้ด้วย ส้มแอปเปิล ไม่เคยเห็นเซเว่นข้างนอกมีแอปเปิลขายเป็น2ลูกงี้นะแอปเปิล2ลูก99 บาทค่ะ ส้ม4ลูก86 บาทค่ะ จริงๆแล้วถ้าจะให้พูดถึงเรื่องค่าครองชีพในเกาะเต่าเนี่ยบางคนก็บอกว่าราคามันก็ไม่ได้ต่างจากกรุงเทพเท่าไหร่หรอกกับบางคนก็บอกว่ามันแพงนะมันเสียพวกค่าขนส่งค่าอะไรต่างๆอะไรพวกนี้มันก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่งที่เขาว่ากันนะคะ เราไปเดินดูชายหาดกันสักหน่อยค่ะ ใช่หาดทรายรีที่เขาว่ากันว่า เป็นจุดศูนย์รวมของสายปาร์ตี้สายบาร์สายคาเฟ่นะคะก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ มันจะชิลแค่ไหน โห ร้านที่เรามากินข้าวเมื่อคืนอยู่ตรงไหนเนี่ย ชายหาดตรงนี้นะคะมันก็จะต่างจากตรงชายหาดที่พักเราที่เราอยู่ตรงโขดหินตรงนู้นนะตรงนี้เรารู้สึกว่ามันก็จะเป็นแบบหาดเรียบๆไม่ได้มีดำน้ำอะไรแบบเป็นท่าเรือซะมากกว่าส่วนตรงที่เราอยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบจุดปะการังเลยค่ะคือเดินลงไปก็คือดำน้ำเห็นปะการังเลย มันก็จะแตกต่างกันประมาณนี้คนละ feel อันนี้ก็จะเป็น feel แบบชิลๆเสียงคลื่นน้ำขึ้นน้ำลงอะไรเงี้ยพออยู่ตรงนู้นก็จะเป็น feel แบบมองไปเห็นแต่ภูเขาเห็นน้ำกระทบโขดหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ชอบเลยคุณผู้ชมเป็นสายไหนสายแบบน้ำเบาหรือสายแบบ diving แบบว่ามองเห็นปะการัง <laughs> และอันนี้นะคะก็เป็นรูปที่เวลาเรา search ในพวก Google เนาะเราก็จะเห็นต้นมะพร้าวต้นนี้ มาเป็นมุมแบบแนวยาวแล้วออกไปทะเลมันอยู่ที่นี่เองเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเรารู้ว่าอยู่ทะเลแหละแต่เพิ่งรู้ว่าอยู่ที่หาดทรายดี ต้นมันใหญ่มากเลยเนี่ยตอนแรกนึกว่าต้นเล็กๆแล้วเขามาเอาอันนี้พันแล้วมันจะไม่ทำให้ต้นไม้ตายหรือ ต้นไม้มันมีชีวิตแบบ ยังมีลูกกำลังงอกมีผึ้งมีอะไรอยู่เลยอ่ะเห็นปะ มันอยู่ได้ยังไงวะมันน่าจะเกิดจากการ ล้มแล้วก็ <laughs> การสู้ชีวิตของต้นมะพร้าวที่เกาะ เต่านะคะ บรรยากาศเกาะเต่ายามเย็นนะคะอากาศดีแล้วนี่วันนี้
นี่กำลังเลื้อย กำลังมาแล้วพระอาทิตย์กำลัง
เราก็มาเติมน้ำมันกันที่เกาะเต่านะคะ น้ำมันในเกาะเต่าราคาลิตรละ <coughs> เบนซิน50เอ้ยเบนซินแก๊สโซฮอล์95 45.90 ดีเซล35โอ้ราคาแรงเรานี่ เป็นเจ้าไดพองเจ้าสำหรับคลิปเกาะเต่าก็เป็นการพักผ่อนสำหรับการมาเมืองไทยครั้งนี้นะก็ม่วนขนาดเลยสำหรับน้อง ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการที่น้องมาแอลแล้วก็ไปแวดพออย่างเงี้ยเก็บข้อมูลสำรวจมาให้ทุกคนเหมือนเช่นเคยสำหรับน้องแล้วเกาะเต่ามันเป็นตีตี สงบแล้วก็ มีทุกอย่างเหมือนแบบใจประเทศไทยเลยนะเหมือนแบบมาแอลต่างประเทศแต่ยังอยู่ในประเทศอะม่วนดีดาวสวยมาก น้องมีความสุขที่สุดเลยมาเกาะเต่าครั้งนี้นะได้ปะฉลามปะเต่าดีใจขนาดที่ได้ปาทุกคนมาแอลเวลาที่ทำให้พ่อแม่มีความสุขอะเขาก็จะมีความสุขมากกว่า เอาละเจ้าเดี๋ยวไว้ปะกันกับคลิปเมืองไทยคลิปหน้าจะปาไปเนี่ยอย่างไปด้วยกันเลยเจ้า เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกค่ะ อากาศดี ร้อนหน่อย ร้อนมากด้วย
<laughs>
<laughs>